กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมงานวันรัฐพิธี วันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายศรัทธาคชาพรายุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี และในวันเดียวกัน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมเกียรติพิธีเปิดการอบรมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์แห่งการท่องเที่ยว ยุคก่อนประวัติศาสตร์จังหวัดขอนแก่น ณ โรงแรมเจริญธานีขอนแก่น โดยมีนายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดขอนแก่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายศรัทธาคชาพรายุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการประชุม วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงาน พัฒนาสถานประกอบการปลอดบุหรี่จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายแพทย์สมานฟูตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด ขอนแก่นเป็นประธานการประชุม ในวันเดียวกัน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมเป็นเกียรติและร่วมสังเกตการณ์ โครงการ Star System กับการจัดอาชีพเพื่อการมีงานทำจังหวัดขอนแก่นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีการจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ จปน้อยสถานศึกษาปลอดภัย โดยคณะวิทยากรจากชมรมจปจังหวัดขอนแก่น และชมรมจปภาคอีสานตอนบน ณ โรงเรียนประชานุเคราะห์ ห้าสิบ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมรับการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายประทีปทรงลำยอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่สอง เพื่อติดตามความก้าวหน้าของการปฏิบัติงานตามประเด็นแผนการตรวจราชการ ของส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดขอนแก่น ณ ห้องประชุมแก่นภูมิ สอง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น และในวันเดียวกัน นางณัฐนรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมอบรมหลักสูตร การสร้างและการพัฒนาการสอนงานและการเป็นพี่เลี้ยงของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรุ่นที่หนึ่ง ณ โรงแรมเอชรัชดาเลเซอร์โฮเทล โดยมีอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายอภิญญาสุจริตานันท์ เป็นประธานการเปิดการอบรม และมอบวุฒิบัตรแก่ผู้เข้าอบรม ในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้าง ลูกจ้าง ประเภทกิจการขนส่งสินค้า ผลิตอุปกรณ์การแพทย์ โรงแรม บริการทำความสะอาดและก่อสร้าง เกี่ยวกับเรื่องสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และด้านความปลอดภัยในการทำงาน และดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างทำงานประเภทกิจการขนส่งสินค้าและตัวแทนจำหน่ายสินค้า เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง ค่าชดเชย ลูกจ้างรวม หก ราย เป็นเงินกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับมูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงานและอาชีพ และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตสี่ จัดโครงการอบรมความรู้ทางกฎหมายให้แก่ผู้รับงานไปทำที่บ้าน และพัฒนาแนวทางการบังคับใช้ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้านพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กลุ่มแหอวนบ้านหนองจิก ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น จำนวน สามสิบ คน โดยมีนายพัฒนาชาติชุมทองเป็นประธานเปิดการอบรม และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ